ครับสวัสดีครับเพื่อนๆอ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวก็ พรุ่งนี้ก็รู้กันแล้วเพื่อนคลิปนี้ก็เลยมา สรุปล่างให้เพื่อนไป ลองดูนะเพื่อนนะเผื่อมันเข้า สูตรหลักสิบเราเดินยาวมา หลายปีแล้วนะเพื่อนนะ ผมก็จะให้เพื่อนดูเป็นบางสูตรแล้วก็ผมเขียนสรุปไว้เรียบร้อยแล้ว ผมเขียนสรุปเรียบร้อยแล้วก็เลยมาให้เพื่อนดูเป็นบางสูตรไปแล้วก็ ไปดูที่ผมจับชนไว้เลย เพื่อ เป็นการไม่เสียเวลานั้นเพื่อนนะ ผมก็เห็นได้หลายคน บอกว่าได้เลขเด่นไปแล้ว ก็จะไปดูเลข ตัวที่มาด้วยกันก็เห็นโทรกลับมาถามผมอยู่นั่นเพื่อนนะ บางคนก็ไม่รู้จะเอาตัวไหนจับ เวลาเราจะให้ก็บอกว่าผมไปหาเอา เลขที่มาด้วยกันถ้าได้เลขเด่นมาตัวหนึ่งก็จะไปหาดูเอาว่าจะมาด้วยกันตัวไหนเลขมาด้วยกันตัวไหนก็เห็นโทรกลับมาอยู่นั่นเพื่อนนะ อ่ะผมก็ไม่ได้วางผมจะเข้าร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเพื่อนนะ สูตรไม่เคยผิดเลขเด่นผมจับชนเลขเด่นแล้วก็ไม่เคยผิดผมก็ หวังว่าน่าจะเป็นไปได้นั้นเพื่อนนะ แล้วก็เป็นเลขประจำวันด้วยที่ผมจับเพื่อนๆไป ชุดเด่นๆนั้นเพื่อนนะ อ่ะ ก่อนเข้าดูแนวทางของเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ปรับขึ้นมาก่อนนะเพื่อนดูหลักสิบทีละสูตรดูสองสูตรสามสูตรแล้วก็ไปดูสรุปที่ผมจับชนไว้ กี่สูตรนี่จับชนไว้หลายหลายวันแล้วนะเพื่อน เห็นเพื่อนบางคนก็ น่าจะมีคนเก่งหลายๆคนอยู่ ก็ไม่เห็นโทรมาก็มีมีคนโทรมาก็มี อ่ะเผื่อมันเข้านะเพื่อนนะผมก็ไม่ได้ว่าของผมจะเข้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เผื่อมันเข้า อ่ะผมจะให้ดู สองสามงวดสุดท้ายแล้วนั้นเพื่อนนะ ว่าสูตรเดินมามันมันสุดหน้ากระดาษสองงวดเราก็มาเริ่มต้นใหม่ได้สี่งวดงวดนี้แล้วเพื่อน เริ่มต้นใหม่ได้สี่งวดนี่สูตรเดินมา สูตรมันเดินมา สุดหน้ากระดาษรอบที่สองนี่รอบที่สามลงมานั้นเพื่อนนะ นี่รอบที่สามเพิ่งลงมาได้สี่งวดหลักสิบล่าง สูตรนี้ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดงวดนี้ จะเข้าอีกต่ออีกไหมเพื่อน หลักสิบล่าง งวด งวดเริ่มต้นใหม่งวดนี้นั้นเพื่อนนะ เข้าเลขสอง งวดถัดมาเข้าเลขศูนย์ งวดที่ผ่านมาเข้าเลขเก้ามาสองตัว ก่อนหน้านู้นก็มาสองตัวก่อนหน้านู้นก็มาสองตัว เข้าเลขเก้า งวดที่ผ่านมา มาสองตัว อ่ะมาดูงวดใหม่เนี่ยนั้นเพื่อนนะ มาดูงวดใหม่นี้ ผมเขียนไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อนเนี่ยสี่สอง ห้าสี่สองห้าเจ็ดแปด ศูนย์หนึ่ง ดูอีกสูตรหนึ่งนั่นเพื่อนนะ ไปดูอีกสูตรหนึ่ง เอาใบนี้ลองไว้ก่อน สูตรเมื่อกี้นี่เดินเท่าไหร่ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดงวด งวดนี้สูตรนี้เจ็ดสิบแปดงวด เจ็ดสิบแปดงวดนั่นเพื่อนนะ เอาเลขแปดตั้งแต่ เริ่มแถวที่สามนั่นเพื่อนนะ สุดหน้ากระดาษ เอ สี่ สองรอบนี่รอบที่สามนั่นเพื่อนนะ แล้วก็หมดในที่จะเขียนแล้วเพื่อนหมดที่จะเขียนแล้ว หมดที่จะเขียนแล้ว อ่ะมาดูงวดต่อไปเลย สี่ สามสี่เจ็ด เก้าศูนย์หนึ่ง สองจะเป็นหลักสิบตัวไหนเพื่อน ถ้าสูตรเดินต่อนั้นเพื่อนนะ งวดนี้เราจะเหลือหลักสิบ สองตัว เราจะเหลือหลักสิบสองตัว อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูสูตรเก่าเรา ดูสูตรเก่าสองสูตรแล้วก็ไปดูตัวชนเลยนั้นเพื่อนนะ หลักสิบเก่าสองสูตร ไหนล่ะ แป๊บนึงนะเพื่อนนะ หลักสิบเก้า นี่สิบล่างเก่า สิบล่างเก่าห้า ห้าลบห้าลบสามเหลือสองนั่นเพื่อนนะ ห้าลบสามเหลือสอง อ่ะ งวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมามาเลขเก้า ที่ผมย้ายมาเพื่อนนี่ที่สูตรที่ว่า ห้าสูตรลบไปสามสูตรเหลือสองสูตรนั่นเพื่อน มาเลขเก้ามาสองตัวมาสองตัวสองสูตร ที่ผ่านมาผมบอกว่ามันเหลือหลักสิบแค่สองตัว แต่ไปตามกระแสนั้นเพื่อนนะ ไปตามกระแสงวดที่ผ่านมา ผมก็ไปเลยไปเอามี ศูนย์ด้วย เลยผิดไปเลยเพื่อน ผมได้ ตัวส่วนของผมได้หนึ่งกับเก้าหนึ่งโดนดับไปแล้วผมก็ว่าเหลือแค่ตัวชุดเดียวดันไปทำไปทำมาไปตามกระแสเขา หัวหน้าไม่ตามกระแสนั้นเพื่อนนะ ตามของเรา หลักสิบล่าง อ่ะเพื่อนดูเอาผมมาเหตุไปแล้วสองสูตรนี้ ไปไปดูตัวชนเพื่อนๆทีนี้ ไปดูตัวชน ผมเขียนตัวชนไว้หลายงวดนั้นเพื่อนนะยกไปยกมาจนกระดาษมันยับหมดเลย อ่ะมองเห็นตัวเลขก็พอนั้นเพื่อนนะ มองเห็นตัวเลขก็พอ ผมเขียนแล้วผมใส่ตัวหนีบไว้นี่ จนยับ ยกไปยกมายกมายกไปยกไปไหนยก ออกยกเข้ายกอยู่กับบ้านผมเนี่ยนั้นเพื่อนไม่ได้ยกไปไหนแล้ว มันที่นี่มันก็ เอาตัวหนีบหนีบไว้นี่นี่ใช้ตัวหนีบหนีบไว้หลายวันแล้วตั้งแต่ผมหนีเสร็จแล้วก็ โทรคุยกับท่าน ผู้กำกับหนังทางหนองจอก ก็เลยแกก็บอกว่า ถ่ายวันสุดท้ายก็ได้เพราะว่ามันมีคนจับเก่งอยู่แล้ว อ่ะผมให้เพื่อนดูไปสี่สูตร สองสูตรนี้นั่นเพื่อนที่ผมหมายเหตุไว้เมื่อกี้นี่ สูตรเข้ายาวๆสองสูตร สูตรหนึ่งไม่ได้ดู สูตรนี้ก็ไม่ได้ดูได้ดูสี่สูตรอ่ะ ดูหมดทุกสูตรก่อน เป็นอะไรยึกยักยึกยัก ดูตัวชนนั้นเพื่อนนะ สูตรนี้เดินสามสิบสามงวดสูตรนี้เดิน เจ็ดสิบแปดงวดสูตรนี้เดินเจ็ดสิบแปดงวดสองสูตรที่ ดูตอนแรก สองสูตรนี้ที่ย้ายจากสมุดเล่มเล่มเล็กมาใส่เล่ม เป็นสูตรเก่าห้าสูตรเหลือสองสูตร อ่ะ ผมจับโซนสูตรนี้เพื่อนผมไม่ได้เอามาให้เพื่อนดูสูตรนี้ก็ไม่ดู จะเอาเก่าไม่เอาก็ไม่ได้ว่ากันนั้นเพื่อนนะผมถ่ายให้เห็นแล้ว ผมจะเอาตัวชนนั้นเพื่อนนะ มีศูนย์ ตัวแรกศูนย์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  ศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกสูตรนั้นเพื่อนนะ เดินแข็ง เลขหนึ่งหนึ่งสอง สามสี่ห้า เลขหนึ่งเป็นตัวรองนั้นเพื่อนนะ เลขสองหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเลขสอง เลขสาม หนึ่ง สอง สาม เลขสามมีสามสูตร เลขสี่ หนึ่งสองสามมีสามสูตรเลขสี่เลขห้าหนึ่งสองสาม สี่ห้า มีห้าสูตร หนึ่งเลขหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ ห้าสูตรยังยังยังมากกว่าหนึ่งสูตรนั้นเพื่อนนะ เลขหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าสูตรเท่ากัน ห้าสูตรเท่ากัน ลองนั้นเพื่อนนะลอง ลองหนึ่ง ลองห้า ในสูตรนั้นเพื่อนนะ ต่อไปหกหนึ่งสองสาม มีสาม เจ็ด หนึ่งสอง สามสี่มีสี่ เก้าหนึ่งสอง แปดแปดคนหนึ่งสอง สามแปดมีสามเก้าหนึ่งสอง สาม สี่ อ่ะ ถ้าลองในสูตรก็จะมีหนึ่งกับหนึ่งกับห้านั้นเพื่อนนะ หลักหน่วย หลักหน่วยผมให้เพื่อนไปแล้ว ชนตัวเด่นได้ตัวเดียวนั้นเพื่อนนะ หลักสิบได้สองตัว ตัวรองมีหนึ่งมีห้า มีหนึ่งมีห้า เดี๋ยว ยกตรงนี้ออกนั้นเพื่อนนะเดี๋ยว ไปดู ชุด ล่างของเรา ดูชุดล่างของเรา ครบล่าง ครบล่าง ผมเขียนครบล่างให้เพื่อนไป มีสอง มีสองอยู่หลักสิบ ที่จับคู่กันมา มีแค่นี้ เพื่อนเอาก็เอานั้นเพื่อนนะจะมีกลุ่มสองกับกลุ่ม กลุ่มสองกับกลุ่ม กลุ่มสี่นั้นเพื่อนนะ มีกลุ่มสองกับกลุ่มสี่ ที่เข้าที่เข้าเด่นนั้นเพื่อนนะก็จะเข้าชุดนี้ เข้าเด่นชุดนี้ ที่ตรงหลัก ตัวนี้แต้มติดดับ เข้าตรงหลักนั้นเพื่อนนะ เข้าหลักสิบเหมือนเหมือนกัน หลักหน่วยก็ได้ตัวเดียวเลขสี่ แต้มติดแต้มดับ ตัวนี้ แต้มเด่นเหลือชุดเดียว แต้มสอง ติดดับ แต้มสี่ติดดับ อ่ะ ท่านเพื่อนจะเอาแบบสุ่มนั้นเพื่อนนะ ที่ติดสี่ก็มีนี่นั่นเพื่อนนะ เอาไปเพื่อนนะ ที่ติดสี่ ตัวนี้ติดดับนั้นเพื่อนติดดับหลักสิบนั้นเพื่อนนะผมวงไปแล้ว หลักสิบตัวรอง แต้มห้าเอาไป อ่ะเด่นชุดเดียวนั่นเพื่อนนะพวกเพื่อนจะกันชุดไหนก็กัน กันชุดไหนก็กัน ถ้ากับว่าเราหาหลักสิบได้ตัวเดียวเด่นเด่น หลักสิบล่างเด่น เด่นชุดเดียว เอา เดี๋ยวผมดึงอันนี้ออกมานั่นเพื่อนนะ แป๊บหนึ่งนั่นเพื่อนนะ เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้อีกทีหนึ่ง แนบไปนี่ บนล่างนั้นเพื่อนนะ อันนี้คือเด่นบนล่าง เด่นบนล่าง เด่นบนล่างงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมามาสอง มาสี่มาหก มาเก้ามาหนึ่ง งวดโน้นมีหกอะไร ศูนย์หกนั้นเพื่อนนะ ศูนย์หกเลขล่าง เท่ากับว่าตั้งแต่วัน งวดนี้มา งวดนี้มา เข้าล่าง เข้าล่างปากกาสีเขียวไม่มีวง นี่มี อ่าเลขเกตเข้าล่างนั้นเพื่อนนะงวดก่อนหน้าโน้นไม่ได้ไม่ได้วง เลขแปดเข้าบน แปดเข้าเข้าแปดเข้าล่าง เก้ามาบน มางวดถัดมาสองมาบนล่าง ศูนย์มาล่าง มางวดถัดมา ศูนย์มาล่าง สอง สองมาบน งวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาหกมาบน หกมาบน เก้าไปล่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์มาร้อยเปอร์เซ็นต์นั้นเพื่อนนะ งวดที่เก้าสิบสามนั้นเพื่อนนะงวดนี้งวดที่เก้าสิบสาม ส่วนส่วนหลักหน่วยล่างเรา ส่วนหลักหน่วยล่างเราสี่ วิ่งสี่นั้นเพื่อนนะวิ่งล่างสี่นั้นเพื่อนนะ วิ่งล่างสี่เลยนั้นเพื่อนนะอ่ะยกออกนั้นเพื่อนนะ หลายนาทีแล้วสิบแปดสิบเก้านาที ล่างผมได้สี่ตัวเดียวนั้นเพื่อนนะ อ่าได้สี่วิ่งสี่นั้นเพื่อนนะถ้าเกิดจับคู่ไม่มาวิ่งสี่อย่างเดียวนั้นเพื่อนนะ อ่ะคลิปนี้เอาเท่านี้เพื่อนล่างผมได้ชุดเดียว เพื่อนจะกันก็กันตามสีวงผมวงสีเขียวนั้นเพื่อนนะ สี่เม็ดเดียวนั้นเพื่อนนะ อ่ะ คลิปนี้เท่านี้เพื่อนขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาชมมาติดตาม ก็ไม่มีอะไรหรอกเพื่อนผมไม่มีช่องเราไม่มีโฆษณา ใครอยาก จะมีน้ำใจก็ นี่นะเพื่อนนะเหมือนกับพุ่มกับหนังแกก็โอนข้าวสมุดปากกาดินสอมาผม ก็ยังไม่ได้นี่มีแต่ขอบคุณทาง ส่วนตัวกันไม่ได้ถ่ายออกมานี่ เดี๋ยวผมจะให้ดูสลิปแกโอนมาให้ผมหกร้อยนั้นเพื่อนนะ มาหลายวันแล้วล่ะอาทิตย์ที่ผ่านมา อ่ะยี่สิบนาทีแล้วเพื่อนยาวไป สรุปล่างยาวไปเพื่อนตั้งแต่นี้มานี่ผมไม่ได้ถ่ายยาว ก็เลยมาบอกกัน ล่างชุดเดียวนั้นเพื่อนนะล่างชุดเดียว ให้ตัวกันตามเลขสี่นั้นเพื่อนนะให้ตัวกันตามเลขสี่ เข้าไม่เข้าไม่รู้แต่ผมว่าเลขสี่ มาร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีครับ